อึ๊บโอ้โหไงท้อง สวัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีจ้าสวัสดี สวัสดี <laughs> วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบเพื่อนเพื่อนเหมือนเดิม วันนี้ป้าอ้อยจะพาเพื่อนมาทำอะไร วันนี้ป้าอ้อยก็จะพาเพื่อนมาดูบอนซี่ที่ที่เราเลี้ยงมาแล้วมันยุบใช่ไหมเออนั่นแหละเราก็จะมาดูกันว่าหัวจะมีเท่าไหร่แล้ว แค่ไหนไอ้ที่ป้าอ้อยพาเพื่อนๆมาดูนี่ไม่ใช่แหละป้าอ้อยอยากได้ผัน อันนี้ก็มีคุณคุมก้าวจ้ะกับซุนถอนภูไอ้จริงปล่อยให้มันยุบแล้วให้มันโผล่ไหมก็ได้ มันก็ไม่เป็นไรหรอกจ้ะนั่นนั่นแหละแต่ป้าอ้อยอยากจะขยายพันธุ์ไงเพื่อนๆเออพอมันไม่มีเนี่ยมันจะหมดซุนถอนภูก็เลือกกระทั่งเดียว คุมกาวนี่ไม่มีเลยหมดเลือกกระทั่งเดียวป้าอ้อยก็เลยจะจะเอามามาขยายพันธุ์จะได้มีแบ่งปันเพื่อนๆไงจ๊ะเดี๋ยวต่อไปอนาคตมันไม่มีจะทำยังไงเนาะนี่อยู่กระทั่งสิบนิ้วเลยที่ป้าอ้อยเคยปลูกไว้ตอนแรกว่าจะไม่ทำอะไรเขาหรอกแต่ไม่ได้หรอกทำสักนิดนึงเพื่อนๆพอป้าอ้อยก็อยากจะรู้เมื่อคืนโอ้โหฝนถล่ม <laughs> ถล่มมันบ้านจะพังเพื่อนๆมันมายังเหล่ง หรือโอ๊ย <laughs> ขอโทษโอ๊ยดังไปหน่อยมันรุดไหมก็คืออันนี้คือตั้งไว้ข้างนอกเฉยๆนะไม่ได้แช่น้ำจากกระทั่งสิบนิ้วตั้งแล้วก็ปลูกไว้อย่างนี้แหละตอนนี้บอนซี่ป้าอ้อยอุ๊ยอุ๊ยยุบยุบเยอะจ้ะมันเนาะมันถึงฤดูของมันเรามาดูกันว่าเขามีหัวมีอะไรแค่ไหนอันนี้มีนามว่าขุมเก้าเดี๋ยวดูก่อนต้นใหญ่ขนาดนี้มันจะมีหัวไหมนอมันโอ้หัวยังไม่ใหญ่เลยเพื่อนๆถ้าหัวยังไม่ใหญ่อย่างนี้เราก็แงะนอเอาลูกเข้าเนาะเพื่อนๆจ้านี่ตามที่ป้าอ้อยเคยนั้นนี่หัวเขามีแค่ประมาณนี้เองเนี่ยเพื่อนๆเราก็แยกนอเอาถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็แยกนอเอาแล้วก็ต้นแม่เก็บไว้สองต้นนี้ก็ไว้ค่ายเราก็นอแม่ไว้เนาะเพื่อนๆแยกยังไงแยกเหมือนเดิมทุกวันทุกครั้งนี่แยกแมบนี่ได้ละหนึ่งต้นเห็นปะจ๊ะเพื่อนๆจ้าแล้วดูหัวต้นที่ป้าอ้อยแยกมาเนี่ยก็จะเป็นวิธีการโอ้โหแต่เนี้ยแก้แล้วนะอันที่จริงอะถ้าเกิดคนนั้นๆเข้ากับป้ากันได้แล้วหัวแบบเนี้ยแต่ป้าอ้อยก็เออนั่นแหละช่างมันเถอะเราปลูกไว้ดีกว่าเพื่อนๆปลูกไว้แล้วพอมันโตมาแล้วเราก็ค่อยมาแงะนอเอาเนี่ยเพราะมีตุ้มนอถึงสามสี่นอแล้วอย่าลืมเอาปูนแดงทาด้วยนะจ๊ะนี่วิธีการขยายพันธุ์เนี่ยแยกนอแยกเอาอย่างนี้แหละเพื่อนๆเนี่ยที่ป้าอ้อยเอามาก็จะมาแยกเอาแบบนี้นี่เนาะลูกเอี้ยงร้องแหละอันนี้คือคุมก้าวแล้วเดี๋ยวพอเสร็จธุระเดี๋ยวป้าอ้อยก็ปลูกของป้าอ้อยเองเพราะว่าวิธีปลูกเพื่อนๆดูแล้วเห็นแล้วแล้วอันนี้ก็ที่เอามาให้ดูก็จะได้เห็นด้วยว่าบอนซี่ที่มันยุบอะลักษณะของมันเอ๊ะปลายอยู่ไหนวะเดี๋ยวลืมอีกปลายห้ามลืมว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้ก็เหมือนกันแต่มันมีนอน้อยขึ้นมานะจ๊ะเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวเรามาดูกันซุนทอนภูอึ๊บ อืมต้องค่อยๆเมื่อกี้มันล่วงมาแล้ว อยู่กระทั่งสิบนิ้วจ้ะ แล้วก็จะมีอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะมันชื่ออะไรนะเดี๋ยวก่อน ชื่ออะไรนะยุตาพุทธประวัติเนี่ย นึกไม่ออก อันนั้นก็ยุบแล้วก็มีพระเจ้าเสื้อนี่เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ใบก้ามปูล้วนๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ซ่องต่อหนึ่ง ปลูกนอกตู้ เรามาดูต้นถอนพูกัน มันก็ไม่ใช่ต้นไอ้นี่ไอ้นั้นหรอก วางนี้วางนี้ขอบคุณหลายๆยาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวนุกก็กิน ยายเขาชงกาแฟมาให้เพื่อน นี่เราก็มาลือกัน โอ้เขามีหน่อน้อยขึ้นมาเขาก็จะมีหน่อมือขุมกาวนี่แหละมันก็คือ อ่าสุนทรภู่กับที่ป้าอ้อยไอ้นี้เพื่อนๆที่มันเลือดจากเพื่อนๆนั่นแหละจ้ะแล้วป้าอ้อยก็เอามา ใส่กระทั่งสิบนิ้วไว้เดี๋ยวมันจะไม่มีนี่โอ้อันนี้หัวใหญ่มากเพื่อนๆนี่เห็นปะ มีหน่อน้อยออกมานี่หน่อขึ้นเพียบเลยอันนี้ป้าอ้อยอาจจะมาป้าดจอม เราก็ดูลักษณะว่าเราเอ๊ะมันยุบมาลักษณะแบบนี้เราจะอ่าขยายพันธุ์แบบไหนนี่เพื่อนๆอันนี้หัวใหญ่แล้วมีเขี้ยวเยอะป้าอ้อยก็จะเอาหน่อเนี้ยแงะแล้วก็ไปใส่กระถางซี่นิ้วไว้แล้วก็ปาดจอมนะจ๊ะส้นถอนส้นถอนพูต้นนี้ป้าอ้อยก็จะปาดจอมเนาะ นี่นี่คือการขยายพันธุ์บอนซี่เราลื้อถ้าเลือดต้นเดียวอย่างนี้เพื่อนๆก็ลื้อลื้อออกมาเราก็จะได้รู้อ่ะปลายห้าเยอะ เราจะได้รู้จะว่าเออมัน มันมีลักษณะย่างในแล้วเราจะต้องทำแบบไหนเนาะเพื่อนๆเนาะเอาละวันนี้ป้าอ้อยก็พาเพื่อนๆมาลือแค่นี้เนาะ แล้วก็จะมี ต้นอยู่ใกล้มือเนี่ย <laughs> นพเก้าอยากจะลือจังเลยเออนั่นแหละ แล้วก็อยากจะลือต้นนี้ต้นหนึ่ง ยิบมาไล่วันแหละแต่ป้าอ้อยเพิ่งจะเลี้ยงเขานะเขาก็เพิ่งจะโต แต่เขาก็มีรอด เลี้ยงเข้ามา ห้าเดือนแล้วแหละห้าเดือนหกเดือนเนี่ย ดูรูปร่างเขาสิจ๊ะ อันนี้มีนามว่าสุมาอีเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวป้าอ้อยข้อก่อน ข้อหรือดูก่อนว่าเขาจะมีหัวไหม แต่เขาก็มีแทงรอดมานะนี่ป้าอ้อยเลี้ยงมาสัก ห้าหกเดือนแล้วจ้ะ เลี้ยงแต่สมัยมีดินไม่ <laughs> ไม่ได้ใส่ไอ้ใบก้ามปู นี่เดี๋ยวป้าอ้อยขอข้อขอดูหน่อย มันงอดงอดเงดเงดเหลือเกินไม่รู้ว่ามันมีหัวหรือเปล่าเนาะเพื่อนๆเนาะ ช่วงนี้บอนซี่ยุบเยอะเพื่อนๆเพื่อนๆก็นั่นแหละห้ามมาดูเอา ว่ารูปร่างแบบไหนยังไง สมควรจะขยายพันธุ์หรือไม่ขยายอุ้ยล้าเขาก็เดินดี หัวยังไม่ใหญ่เลยเห็นป่ะเพื่อนๆนี่นี่คือสุมาอี แต่ถามว่าทำจำนวนได้ไหมถ้านั้นๆก็ทำได้เพื่อนๆเนี่ยเนี่ยเห็นปะ หัวเท้าลูกมะเขือรุ่นๆเนี่ยประมาณนี้นี่ไม่ใหญ่เท่าสุนทรภูก็ป้าอ้อยว่าป้าอ้อยเพิ่งเลี้ยงนี่คือสุมาอีอาจจะปลูกต่อเพื่อนๆอาจจะปลูกต่อ อันนี้อยู่ตับตับจีนแต่นอเยอะมากเลย มีนอเล็กนอน้อยอันนี้ก็จะปลูกต่อนะจ๊ะอ่าสุมาอีนี่เราก็จะปลูกต่อปลูกเพื่อให้เข้าเกิดนอแล้วเราก็มาแยกเหมือนไอ้ขุมกาวนั่นแหละเพื่อนๆเนาะ นี่แหละคือวิธีการดูบอนซี่ที่เราจะเอามาขยายพันธุ์ว่าจะเป็นรูปร่างแบบไหนลักษณะอย่างไรวันนี้ป้าอ้อยก็พาเพื่อนๆมาให้เห็นแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาค่ายบอนซี่กันนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็ส่งนะเพื่อนๆส่งหกหลังเหมือนเดิม ต่อไปนี้บอนซี่ป้าอ้อยก็อาจจะเป็นต้นแบบ เนี่ยจะไซส์ประมาณนี้อาจจะไม่ค่อยมีฟอร์มกอเท่าไหร่แล้วจะเป็นฟอร์มกอก็จะเป็นฟอร์มกอธรรมชาติที่ป้าอ้อยทำหรือว่าป้าจอมแบบเตี้ยๆจะไม่เอาต้นใหญ่ๆสูงๆส่งแล้วเนาะเพราะว่า เออนั่นแหละมันส่งลำบากมันหนัก <laughs> แค่นั้น จะไม่ค่อยมีแต่ก็คือเป็นสายแม่พันธุ์เหมือนเดิมยังคงเดิมจะ ไม่เปลี่ยนแปลงยังทำเหมือนเดิม จะข้อกินกาแฟหน่อยยายอุตส่าห์ชงมาให้โอ้โหเป้าก็ กินกาแฟตอนบ่ายจ้ะ อ่าชื่นใจจัง มาเรามาค่ายบอนกันดีกว่า ต้นที่หนึ่ง อันนี้มีนามว่ามหาผลเพื่อนๆมหาผล มหาผลที่มันคล้ายๆเท้าฮิรันนะเพื่อนๆที่ป้าอ้อยเคยบอกเพื่อนๆแล้วเนาะว่ามหาผลเขาจะ กัดแบบนี้กัดซี่แบบนี้ ถ้าเท้าฮิรันเขาจะกัดตั้งแต่สะดือลงไปเนาะเนี่ยมันจะกัดแบบนี้นะจ๊ะเนี่ยเท้ามหาผลเนาะเพื่อนๆเนาะ เท้ามหาผลกระทั่งนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อย ซ่องร้อยสามสิบบาทเพื่อนๆ ก็อาจจะมีหัวเท่ากับสุมาอีประมาณนั้นเนาะเพื่อนๆเนาะอ่าต้นนี้ นี่ป้าอ้อยให้ดูก่อนนี่นี่เท้ามหาผลต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองหนุมานเชิญธงนี่อี <laughs> ขอโทษอีใบนี้มันหักอีแมวมันกัดกันจ้ะเพื่อนๆก็กุมภกันกุมภกันฟอร์มกอหักทั้งกอว่าจะมาค่ายเพื่อนๆวันนี้เลยไม่ต้องค่าย อันนี้นี่เห็นปะหนุมานเชิญธงต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทเพื่อนๆเชิญธง เชิญธงข้อที่ซ่องร้อยบาทจ้ะ เชิญธง สองร้อยนี่ ใครยังไม่มีเอาไปสะสมนะจ๊ะหนุมานเชิญธงให้ไหมกัดซี่แดงขนาดนี้แล้วนะจ๊ะสองร้อยบาทเพื่อนๆเป็นบอนมีหัวแล้วนะเพื่อนๆข้องป้าอ้อยจะเป็นบอนมีหัวนะจ๊ะ ต้นนี้มีนามว่า ห้องโยกเพื่อนๆ ห้องโยกเป็นบอนเก้าใบแดงนี่ประมาณนี้ใครยังไม่มีเอาไปสะสม อันนี้มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางซ่องต้นในหนึ่งกระถางป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยยี่สิบบาท ข้อต้นละร้อยสิบบาทเพราะว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์เนาะ ห้องโยกจ้า ข้อที่สองร้อยยี่สิบนะจ๊ะ นี่ห้องโยก เห็นไหม มีซ่องต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถาง ต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นบอนเก่าว่าจะไม่เอาออกมาค่าย แต่ก็เอาออกมาสักหน่อยเถอะ เพราะว่าของป้าอ้อยมีที่มันยุบแล้วมันโผล่ ว่าจะไม่เอาออกมาก็เอาออกมาเลย <laughs> เพื่อมีคนต้องการไงเพื่อนๆเออนี่ อันนี้คือเจ้าคุณพระคลังเพื่อนๆเจ้าคุณพระคลังคือบอนซี่ยุตับเทวดาประจำเส้าเรือน ป้าอ้อยบอกแล้วเจ้าคุณพระคลังนี่ห้ายากห้ายากจริงๆจะไม่ค่อยมีเพื่อนๆอ่าซึ่งมีเข้าค่ายแพงนะจ๊ะแต่ป้าอ้อยค่ายที่สองร้อยบาทใครจะรับเจ้าคุณพระคลัง เจ้าคุณพระคลัง สองร้อย บอนซี่ป้าอ้อยเป็นสายตั้งแม่แหละใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะมีหัวแล้วเนาะนี่เนาะเจ้าคุณพระคลังสองร้อยบาท ต่อไปอันนี้คืออึ่งสยามลูกอึ่ง นี่ไซส์ใหญ่ไซส์แม่พันธุ์ นี่ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาท อึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบบาท หนึ่งร้อยแปดสิบจ้ะ ใครที่ยังไม่มีก็ห้าสะสมกันไว้เนาะนี่อึ่งจ้ะลูกอึ่งนะจ๊ะไม่ใช่อึ่งสยามแถเนาะเป็นลูกอึ่ง ต้นนี้ ต้นนี้ลนพักเพื่อนๆลนพักมีลูกแล้วนะมีลูกใช่ปะเพื่อนๆมีลูกเล็กนี่หนึ่งต้นแล้วก็แทงหน่อไม้นี่อีกหนึ่งต้นนี่ลนพักลนพักกระทั่งนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยอันนี้มัน ยังกัดซี่ไม่เยอะแต่ก็มีลูกซ่องอันลนพักอันนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยเจ็ดสิบบาทลนพักซ่องร้อยเจ็ดสิบ นี่ ตอนแรกป้าอ้อยว่าจะไว้พันเพื่อนๆแต่นี้ค่ายหมดแล้วไม่มีก็เลยเอาออกมาเพราะป้าอ้อยมีต้นเล็กอยู่อีกสามสี่ต้นแล้วก็ปาดจอมไว้หัวใหญ่ยังเยอะ อันนี้เป่าบุญจิ้นเพื่อนๆเป่าบุญจิ้นใครยังไม่มีเอาไปสะสมอันนี้ออกหู้แล้วนะเป่าบุญจิ้น เป่าบุญจิ้นต้นนี้อยู่ตับจีนเนาะต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบเป่าบุญจิ้นแก่แล้วมีหู้แล้วเพื่อนๆเป่าบุญจิ้น สองร้อยสามสิบจ้า นี่เป่าบุญจินเนาะนี่ใครยังไม่มีเอาไปสะสมนะจ๊ะเป่าบุญจิน สองร้อยสามสิบ ต่อไป ศิลาเพชรเพื่อนๆ ศิลาเพชรป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทนี่ศิลาเพชรอ้าวสวยนะพอแก้แล้วนี่นี่ใบไม้กัดออกมานี่เห็นไหมดู นี่หนึ่งร้อยหกสิบบาท อันนี้มีนามว่าหอกสัตโลหะอันนี้ยุบจะ ยุบแล้วก็พึ่งโผล่มานะจ๊ะอันนี้คือหอกสัตโลหะ <laughs> มีดอกด้วยเนี่ยของป้าอ้อยเองนี่แหละมันเลี้ยงเลี้ยงแล้วไม่ได้ดูแลแล้วมันยุบอืมมันนั่นแหละ เออแดดร้อยฝนร้อยเพื่อนๆเนี่ยหอกสัตโลหะต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาท ไม่ค่อยเจอนะจ๊ะไม่ค่อยเจอ เนี่ยก็ดูสิตั้งแต่สมัยป้ายแบบนี้ <laughs> รุ่นเล็กๆไม่ได้ใช้ป้ายยาวๆป้าอ้อยทิ้งไว้เลยแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวขึ้นมามีดอกด้วยนะจ๊ะหอกสัตโลหะ ให้ดูรากไม่ต้องพูดว่าหัวขนาดไหน สองร้อยห้าสิบบาทจ้า ต่อไป นกหัสดายุนี่หนึ่งต้นแม่มีหนึ่งต้นลูกนี่ด้วยนี่ใส่แม่พันธุ์ แล้วก็โคนขนาดนี้มีหัวแน่นอนนกหัสดายุใครที่ยังไม่มี เอาไปสะสมต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยยี่สิบบาท นกหัสดายุ สองร้อยยี่สิบจ้ะ เอาไปสะสม มีแม่และมีลูกหนึ่งต้นนะจ๊ะนกหัสดายุ ต่อไป อันนี้นารายอวตารนารายอวตารต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยแปดสิบบาทนี่กัดซี่ยังสวย อวตารจะออกสีม่วงม่วงเขี้ยวขี้ม้าม่วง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 สองร้อยแปดสิบจ้ะ สองร้อยแปดสิบ นารายอวตารนะจ๊ะสองร้อยแปดสิบ ต่อไป อันนี้บอนเก้าเพื่อนๆบอนเก้าไม่ค่อยเห็นมีใครมาค่ายแล้วอันนี้คือมหาพล ที่อยู่ตามพุทธประวัติหรืออะไรที่มีจุลพลจุลพลเราจะเยอะนะจ๊ะอันนี้คือมหาพลเพื่อนๆมหาพลต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบบาท มหาพลไม่ได้มีเท้าเถวนะเพราะว่าเขาเป็นอะไรล่ะเป็นตับ ที่เข้าอะไรพระเวสสันดรอะไรที่มันมีบท มีมหาพลมีจุลพลอะไรพวกนั้นอะเพื่อนๆอันนี้คือมหาพลเนาะเพื่อนๆนั่นแหละ มหาพล สองร้อยสามสิบจ้า นี่นะจ๊ะมาห้าผลนี้เนาะสองร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ ต่อไป ป้าอ้อย <laughs> ป้าอ้อยมี แบ่ง ว่าจะไม่แบ่งแต่เออนั่นแหละป้าอ้อยมีสองต้นแบ่งมาอีกต้นนึงต้นเล็กไม่สวยหรอก ใบยาวๆเรียวๆแต่แต่ไม่เป็นไรเพื่อเพื่อนๆเอาไปสะสม อันนี้พระซี่เดี๋ยวสุริโยไทย เนี่ย พระซี่สุริโยไทยเพื่อนๆต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยแปดสิบบาท ห้ายักษ์อยู่นะจ๊ะเป็นบอนเก้านะสะสมนะจ๊ะซี่สุริโยไทยสองร้อยแปดสิบจ้า สองร้อยแปดสิบเขียนไม่ชัดสองแปดศูนย์ ซี่สุริโยไทยเนี่ยนี่เลย แบ่งให้หนึ่งต้นเนาะ แบ่งกันแบ่งกัน ต่อไป อันนี้อะไร อันนี้พลอยชมพูเพื่อนๆพลอยชมพูมันจะมีเป็นเมสซี่ชมพูไซแม่พันธุ์ มีซ่องต้นเป็นบอนเก้านะจ๊ะนี่จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพลอยชมพูอันนี้คือมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางอันนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท พลอยชมพู มีซ่องต้น ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ต้นไม่ถึงร้อยนะจ๊ะแต่ความสวยความ dark นี่เอาไปปลูกเล่นสวยๆให้เป็นพุ่มเป็นกอได้เลยจ้ะนี่ พลอยชมพู ต่อไป อันนี้หนุมานได้มาในนามหนุมานคุกฝุ่นเพื่อนๆ คุกฝุ่นต้นนี้มามีซ่องต้นในหนึ่งกระถางคุกฝุ่นอันนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาท คุกฝุ่นนะจ๊ะเพื่อนๆมีซ่องต้นนะ ข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาท ใครที่ยังไม่มีเอาไปสะสม สองร้อยห้าสิบคุกฝุ่นจะ ใบจะกลมๆนี่เนี่ยจะ ไม่กลมเท่าไหร่หรอกอึ๊บ อันนี้เทวกรรมลังลักป้ายน้อยๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นป้ายไหม ป้ายน้อยๆป้ายน้อยๆนี่แต่ถ้าไม่ป้ายก็สวยให้มันจะเทวกรรมลังลัก ต้นนี้ใส่แม่พันธุ์ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบบาท เทวกรรมลังลักนะจ๊ะ เทวกรรม ลังลัก สองร้อยสามสิบบาทจ้า นี่ใครยังไม่มีก็เอาไปสะสมนี่นะจ๊ะเทวกรรมลังลัก ต่อไป อันนี้ อันนี้คือมนต์สวรรค์เพื่อนๆโอ้โหป้าอ้อยไม่มีนะมนต์สวรรค์นะหมดเกลี้ยง มนต์สวรรค์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆมนต์สวรรค์ โอ้เหมาะมนต์สวรรค์นี่บอนสวยนะแต่ก้อนป้าอ้อยมีเยอะเดี๋ยวนี้ไม่มีนะหายหมดแล้วเพื่อนๆมนต์สวรรค์ สองร้อยห้าสิบจ้ะ เอาละจ้ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆของการดูบอนซี่เนาะที่จะมาขยายพันธุ์ เออไม่ว่าที่จะยุบแล้วก็เลือต้นลูกต้นอะไรก็มาแงะ แล้วก็จะมีประมาณนี้เพื่อนๆใครจะปาดจอมก็ปาด ถ้าใครไม่ปาดก็คือเอาเข้าไปปลูกต่อเพราะเขามีหน่อแล้ว เราก็สามารถพอโผล่ขึ้นมาแล้วเราก็สามารถแยกหน่อได้เหมือนนี่ เหมือนขุมกาวป้าอ้อยแบบนี้นี่แยกหน่อก็ได้ต้นโตเลยนะจ๊ะนี่เห็นไหมจ๊ะ เอาละจ๊ะสุดท้ายนี้วันนี้ป้าอ้อยก็ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอขอบคุณเพื่อนเก่าและกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนเนาะที่ให้การสนับสนุนป้าอ้อยตลอดมา เพื่อนๆถ้าป้าอ้อยพูดผิดพลังพลาดประการใดป้าอ้อยก็ต้องขอโทษมาที่นี้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะคิดอะไรค่อยส้มปรารถนาวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีจ้า